บุคคลไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกโยม นะ ไม่มีใครในโลกไม่ถูกนินทานั้นชีวิตการทำงานของเราเราจะเจอสิ่งเหล่านี้อยู่มากมาย เรามองให้เป็นธรรมดาของโลกมองให้เป็นธรรมดา สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แล้วเราก็เร่งสร้างกรรมดี สร้างกรรมดีง่ายๆทำอย่างไร เจริญอานาปานสติ ละอกุศล อกุศลที่แท้จริงคือนิวรณ์ห้า นะนิวรณ์ห้าคืออกุศลที่แท้จริงวิธีละอกุศลคือทำยังไงนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก พระองค์จึงบอกว่าอานาปานสติหรือสติปัฏฐานสี่เนี่ยคือกุสลาสีกองกุศลที่แท้จริง นี่แหละกองกุศลที่แท้จริง นั้นถ้าเราเนี่ย มันอยู่กับกองกุศลอยู่ตลอดเวลา มันก็จะเบียดพื้นที่อกุศลออกไป ใน24 ชั่วโมงเนี่ย พระองค์ให้ดูว่า เราอยู่ด้วยกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน อกุศลจะทำให้เกิดอนุสัยคือนิสัยฝั่งเลวผู้เจ้าจะเรียกอนุสัย นิสัยฝั่งดีพระองค์จะเรียกอุปนิสัย พระองค์ให้เราเนี่ยสั่งสมอุปนิสัยเพื่อทิ้งอนุสัยเดิม